เห็นโอ๊ตไหมลูก
โอ๊ตไหนครับป้า ป้ามิ่งเทพ เฮ้ยไปชุบดิ เฮ้ยไปชุบดิ ไปชุบดิ เฮ้ยไปชุบพ่อเหอะ อ่ะจะโยนระเบิดข้ามไอ้วอลเลยป้า